สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็พาน้องขวัญกับ แม่พลอยนะคะ เดินไป ที่วัดป่าเจียง เดินไป อาบน้ำนะคะ ยังไงก็ขอฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ นี่ก็แม่แม่ของน้องขวัญนะคะพลอยไปแล้ว พลอย ยังเก็บกินหญ้าอยู่นะคะ พลอยแล้วลูกไปแล้วแล้ว เร็วเร็ว หญ้าก้อนอ่อนนะคะ ควานเรียกก็ไม่ยอมไปเลยนะคะ ยังไงก็ขอเก็บกินก่อนนะพ่อ น้องพลอยขอกินก่อน เอาเลยพลอย ก็ คงเก็บกินก่อนนะคะ เพราะหญ้าตรงนี้ก็สวยนะคะ หญ้าอ่อนอยู่ ช้างก็เลยชอบค่ะ พ่อควานก็ดึงให้อีก ส่วนหนึ่งให้ น้องขวัญนะคะ น้องขวัญก็เดินเก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ พลอยออกมาแล้วพลอย อันนี้ก็ บริเวณวัดป่าเจียงนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ เป็น ศูนย์คดนะคะ นั่นคือเป็นหอชมวิวนะคะ บริเวณรอบๆนี้ก็คือ ที่ศูนย์คดนะคะ เป็นที่พักของช้างในศูนย์คดนะคะ โรงช้างนะคะ นี่บริเวณศูนย์คด อีกส่วนหนึ่งก็ เขตวัดป่าเจียง น้องพลอยกับ ลูกขวัญนะคะ ก็อยู่บริเวณวัดป่าเจียงนะคะ ตอนนี้ควานก็จะพา น้องขวัญกับแม่พลอยนะคะ พลอย ไปเล่นน้ำ นะคะ ไปอาบน้ำ ที่บริเวณวัดนะคะ แล้วก็ อาบน้ำเสร็จควานก็จะพาไปมัดไว้ในวัดป่าเจียงบริเวณวัดป่าเจียงด้านล่างนะคะ พลอยพลอยก็เดินเก็บกินไปเรื่อยๆตามประสา ของ ช้างนะคะเห็นอะไรก็หยิบกิน รีบแล้ว เห็นลูกก็รีบเดินตามไปเลย เอาควานมาจากไหนเหรอ
มาจากดูช้างตายครับ
บอกช้างใคร
ช้างพี่นิพัฒน์ครับ
บอก อ่ะสดชื่น แม่พลอยกับลูกขวัญก็ว่าสดชื่นที่ได้ ลงน้ำนะคะนี่ พาแม่ลูกมาเล่นน้ำด้วยกันนะคะ อาบน้ำอย่างสดชื่นเลยล่ะค่ะ เราต้องเอาช้างมาลงน้ำตรงนี้เป็นประจำนะคะ น้ำของวัดป่าเจียงค่ะ ขวัญเดินมาทำไม อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อนเร็ว อยากไปแล้ว <laughs> ให้แม่อาบน้ำก่อนลูก นี่เร็ว ง่วง เอามาเอามือพิงพิงต้นไม้ แล้วค่อยๆถู ไง จะขึ้นเหรอจะปีนขึ้นเหรอ พ่อทำไมไม่ฉีดให้ขวัญด้วยล่ะ ขวัญอาบน้ำกับพ่อแล้วลูก จะให้พ่อฉีดน้ำให้
ถอยลอยถอย ถอยเว้ย
อะไรขวัญ <laughs> มาถึงที่เราแล้วลูกอาบน้ำตรงที่เราอยู่นะ ไหนแม่ดูน้องสิ น้องออกหรือยัง ดูแผลก่อน อ่า ตอนนี้ควานก็ยังอาบน้ำให้ แม่พลอยอยู่นะคะแม่ของน้องขวัญนะคะ น้องขวัญก็ยืนรออยู่ เมื่อไรเนาะแม่จะอาบน้ำเสร็จสักที น้องขวัญรอแล้วนะคะ แม่พลอยอาบน้ำเสร็จแล้วหรือยัง ถอยถอยขวัญถอยกลับไปกินน้ำกับพ่อก่อนแล้ว ขวัญ ท้องท้องทำไมใหญ่แท้ขวัญ ไปกินน้ำกับพ่อก่อนแล้ว ส่วนนี้ก็บริเวณวัดนะคะ วัดป่าของเราวัดป่าอาเจียงค่ะ เป็นที่ของน้องขวัญอาศัยอยู่นะคะ ตอนนี้พาน้องขวัญกับแม่มาเล่นมาอาบน้ำมากินน้ำแล้วก็จะเอาไปมัดไว้ในป่านะคะ ป่าด้านล่าง มัดไว้ไปกินต้นไม้ เป็น ไม้ธรรมชาติของช้างต้นแต่ต้น ทั่วไปนะคะช้างกินได้หมดเลยนะคะ ถอยปล่อยถอยโย ถอยละเลยไปหาพ่อแล้วถอย เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปไปหาพ่อแล้ว ถอย อืม เดินไปนู่น ไปหาพ่อเลย ไปเลย เร็วๆแม่ไปแล้วนะ อาบน้ำเสร็จแล้ว
ยำตักบายมือ
นี่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็เอามามัดไว้ตรงนี้นะคะ อาบน้ำให้ทั้งแม่และลูกแล้วก็ พาแม่ไปมัดไว้ที่ป่าลูกก็อยู่อีกส่วนหนึ่งตรงนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากช่อง พังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ